โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผม Bobby dot com อีกเช่นเคย สำหรับคลิปนี้มาอยู่ในเกม Dream League Soccer สองพันยี่สิบเอ็ด เหมือนเดิมนะครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะมาตอบคำถามน้องๆนะครับ ก็ตัวนี้คือคำถามยอดฮิตเลยนะว่า พี่ครับทำยังไงนะครับผมให้ได้เหรียญเยอะๆนะครับผมนะให้ได้เงินเยอะๆนะครับผมอ่าเดี๋ยวผมวันนี้ผมจะมาสอนเออหาเหรียญตัวนี้นะฮะอ่า นี่ตรงนี้เลยนะครับผมก็ <laughs> ทำไปหลายคลิปนะครับผมก็มีน้องๆเข้ามาใหม่นะครับ ก็ ยังไม่รู้กันนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาสอนและกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ โอเค อีกอย่างก็ ไม่ค่อยมีคอนเทนต์นะครับผมก็เลยทำแบบเดิมๆเออ โอเคก็ทนทนดูไปหน่อยแล้วกันนะครับผมนะ <laughs> เราเล่นเราเล่นโอเคครับผมก่อนที่ผมจะไปทำการอธิบายทำการสอนนะครับ ก็ฝากทุกคนนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ช่องผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปสนุกๆแบบนี้ต่อไปนะครับผม โอเคครับผมอันดับที่หนึ่งนะครับผมสังเกต มุมซ้ายล่างนะครับผมเหรียญหาง่ายๆนะครับผมนะถ้าเราช่างสังเกตนะครับผม อ่าตรงนี้นะครับผม จะมีโฆษณานะครับผมให้เราดูนะครับผมตอนเข้าเกมครั้งแรกนะครับผมของวันหรือเปล่าตัวนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับผม อ่าส่วนมากเข้าเกมมาครั้งแรกของวันนะครับผมครั้งแรกของวันจะมีโฆษณาให้เราดูนะครับผมเราก็ดูไปซะนะครับผมก็จะได้สามสิบเหรียญมาแล้วนะครับผม ง่ายๆเลยนะครับผมสำหรับวิธีแรกนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะไปดูวิธีที่สองกันนะครับผมเดี๋ยวให้เรากดไปที่ ใครที่อยู่หน้านี้นะครับให้เรากดกลับไปที่หน้าเข้าเกมแรกๆนะ อ่ากดไปที่รูปบ้านนะครับผม อ่าแล้วก็กดเข้าไปที่แมตช์ออนไลน์นะครับผมตรงนี้นะ ตรงกลางเลยนะครับ กดเข้าไปหนึ่งครั้ง จากนั้นนะครับผมสังเกตนะครับผมตรงที่ ผมวงนะอ่าตรงนี้ตรงนี้ที่ผมตีกรอบนะ อ่าตรงนี้มันจะมีอีเวนต์นะครับผมอีเวนต์ให้เราทำนะครับเพื่อ ชิงเงินรางวัลนะครับอ่าเดี๋ยวผมพากดเข้าไปดูนะ อ่าโอเคโอเคเดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะกดเข้าไปครับผมอ่าตรงนี้นะครับมันจะเป็น โหมดออนไลน์อีเวนต์นะครับผมโหมดออนไลน์อีเวนต์ที่เราจะต้องทำการเสียตังค์เข้าไปเล่นนั่นเองนะครับผม อ่า เสียตังค์เข้าไปเล่นนะครับผม อ่า มันจะมี เอ่อ บอกนะครับว่าตรงนี้ฮะ สังเกตนะครับผม ถ้าเรานะผมชนะ เก้า แมตช์นะครับผม ชนะ เก้า ครั้งนะ เราก็จะได้รับทันทีนะครับผม เก้าร้อย เหรียญนะครับผม โอ้โห ง่ายๆเลยนะครับ สำหรับใครที่แบบ คิดว่าฝีมือตัวเองแบบดีระดับหนึ่งเลยนะฮะผมก็มาเล่นอีเวนต์นี้ได้นะครับผม ถ้าชนะ เก้า แมตช์เท่านั้นนะครับ เราก็จะได้ เก้าร้อย เหรียญนะครับผม ส่วนใครบอกว่า โอ้ย ผมฝีมือไม่ถึงว่ะพี่ อ้าว มาเอาแบบ สองร้อย เหรียญไหมครับผม เจ็ดร้อย เอ้ย เจ็ด แมตช์นะครับผม ชนะ เจ็ด แมตช์เราก็จะได้ สองร้อย เหรียญนะครับผม สำหรับใครที่แบบ โอ้โห ไม่ไหวพี่ เจ็ด แมตช์ผมก็ ไม่ไหว อ่ะ ห้า แมตช์ครับผม ชนะ ห้า แมตช์จะได้ หนึ่งร้อย เหรียญนะครับ แล้วคิดดูนะครับว่าเราจะคุ้มหรือเปล่านะครับ เพราะว่าเราต้องเสีย ตังค่าเข้าร่วมนะครับผม สาม เอ้ย เก้าสิบ เหรียญนะครับผมนะ ก็คือถ้าเราแบบแข่งชนะ ห้า แมตช์นะครับผม เราก็จะได้ ร้อย เหรียญ เหมือนเราได้ สิบ เหรียญนะครับ เพราะว่า เราจะได้ทุนด้วยนะครับผม ทุนเราก็ เก้าสิบ เหรียญไปแล้วนะ ได้กำไรแค่ร้อย เอ้ย ได้กำไรแค่ สิบ เหรียญนะครับผมนะ โอเค ตอนนี้พูดติดๆกับขัดนะครับผม ว่าตอนนี้เป็นเวลาตีสามจะตีสี่แล้วนะครับ ก็ง่วงนอนนะ <laughs> โอเค มันจะมีเวลากำหนดนะครับตรงนี้นะ เนี่ย เวลากำหนดนะครับ อีเวนต์นะ ก็แบบทำในช่วงเวลาที่เขากำหนดให้นะครับผม ชนะ เก้า แมตช์ก็ได้เลยนะครับผม เก้าร้อย เหรียญนะครับ โอเค ตรงนี้ก็ไม่น่าจะงงกันนะครับผม ส่วนต่อไปนะครับผมก็คือการเล่น โหมดออนไลน์นะครับผม นี่ตรงนี้เลยนะครับผม อ่ะ ตรงนี้ก็สามารถทุกคน เล่นได้นะครับผมนะ ก็เก็บเหรียญไปนะครับ ก็จะมีตารางคะแนนด้วยนะครับผมนะ ตารางอันดับตัวนี้ก็แบบเก็บคะแนนนะ ตัวนี้ อ่า ไม่เหมือนอีเวนต์นะ อีเวนต์ก็คือแบบถ้าชนะ เก้า แมตช์ก็ได้ไปเลยนะครับผม อืม แต่ตัวนี้ต้องเก็บคะแนนแข่งกับคนอื่นด้วยนะครับผม ตัวนี้นะครับผมจะเก็บ เอ็กซ์ พี นะครับผมนะ ตรงนี้ อ่า แล้วก็ถ้าโชคดีนะครับ เราอยู่ที่หนึ่งนะครับ เราก็จะได้ร้อยเพชรนะครับผมนะ อ่า ร้อยเพชรนะครับ แต่ ผมจะมาสอนเหรียญนะครับผม เหรียญก็ แค่อันดับหกนะครับผม อันดับหกก็จะได้ สี่ร้อย เหรียญนะครับผมนะ แค่เก็บแต้มไปเรื่อยๆนะครับผม เราก็จะได้ สี่ร้อย เหรียญนะครับ ถ้าขึ้นอันดับหกนะครับผม ตรงนี้ อ่า ถ้าใครขยันนะครับ ก็มาเก็บ แต้มแมตช์ออนไลน์ได้นะครับ ถ้ามีนักเตะดีๆนะ อ่า ตรงนี้ โอเค นักเตะไม่ดีก็เล่นได้นะครับ ทุกคน เนี่ยผมนักเตะธรรมดาเนี่ยผมก็เล่นได้ แต่ผมเล่นไม่ค่อยบ่อยเท่านั้นเองนะครับ ก็ นี่ครับ แค่เข้ามาร่วมนะครับผม แค่เข้ามาร่วมก็จะได้แน่ๆนะครับผม ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ เหรียญนะครับผม อ่า เข้ามาร่วมเล่น อ่า สัก สี่ห้า แมตช์อะไรอย่างเงี้ยนะครับผม ก็ได้แน่นอนนะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบ เหรียญตรงนี้นะครับผม โอเค อ่ะ ผ่านไป สาม วิธีแล้วนะครับผม โอเค แล้วก็วิธีที่สี่นะครับผม เดี๋ยวผมจะมาสอนเลยนะครับผม วิธีสุดท้ายนะ ก็คือ เดี๋ยวผม พาเล่นนะครับผมนะ เล่นจบเกมนะครับ เราจะได้เงินนะครับผมนะ <laughs> โอเค นี่คือวิธีที่สี่ของเรานะครับผม เอาโอเค เดี๋ยววันนี้เรายังอยู่ในชุดลิเวอร์พูลอยู่นะ โอเค เดี๋ยวผมจะไปเล่น ให้ดูสักแมตช์ละกันนะครับผม แล้วก็มาเออ เสียงดังไปนะครับ ขอลดเสียง โอเค ขออนุญาตลดเสียงนิดนึงนะครับผม อ่ะ เดี๋ยววิธีที่สี่เดี๋ยวดูหลังจบเกมนี้ละกันนะครับผม อ่ะ มา ไม่ได้เล่นแบบเจอกับบอทมานานแล้วนะ ไม่รู้ว่าบอทจะเก่งหรือเปล่า แต่จังหวะนี้ ก็โหดแหละนะครับผม เพราะว่าตัวนี้เป็นแบบ ลีกสูงสุดนะครับ เห็นไหม ไปเพื่อน สวยคุณ โห เพื่อนไม่เติมเลยวะ เติมหน่อยเพื่อนเติมหน่อย ผมไม่มีตัวส่งอ่ะ อย่างนี้ผ่านช่องมา โอ้โห อ้าวแต่ยังได้อยู่ ยิงลูกนี้ โอ้โห เรียบร้อยเลยครับผม หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ จากเนย์มาร์เจอาร์ครับ โอ้โห นี่ครับต่อบอลโห นึกว่าจะไม่ได้นะครับเนี่ย โอ้โห ทำบอลหลุดแล้วก็เสร็จเนย์มาร์ไปลูกนี้อ่ะ โอเค ต่อไป มา เฮ้ยเฮ้ย ใครวะเนี่ย ไม่รู้นะครับ แต่เจอกับสเปอร์นะครับผม ท็อตแนมฮอตสเปอร์ อืม ไม่ผ่านเว้ย กองหลังเหนียวอยู่ แต่ไปเจอกับ ไปเจอพวกแข่งออนไลน์นี่ หายนะครับผมกองหลังเนี่ย โอเค จังหวะนี้หลุดมาอีกแล้ว หลุดมาอีกแล้ว กระชาก โอ้โห นิ่มๆครับผม สองประตูต่อศูนย์ครับ เนย์มาร์ยิงคนเดียวสองลูก อ่า หลุดไปลูกนี้ ต่อไปครับ เคน ต่อไปครับ อ่า เปิดยาวขึ้นมา อ้าว ถึงด้วยครับผม โอ้โห จังหวะนี้ อ้าว ล้ำหน้า โอ้โห วิ่งเหนื่อยทำไมเนี่ย กรรมการก็ยกช้าไปเนาะ โอ้โห อ่า จังหวะนี้ เปิดข้ามฟากมาหน่อย เปลี่ยนแกนก็เรียกว่าเปลี่ยนแกน อุ้ย ล้ำหน้าหรือเปล่า อ่า ไม่ล้ำครับ ไม่มีธง จังหวะนี้มีโฉกว่า มีโฉก โอ้ย แต่ยังได้อยู่ เนย์มาร์จังหวะนี้ ขึ้นมง เรียบร้อยครับผม โอ้โห แฮตทริกของเนย์มาร์ แฮตทริกมาเร็วเหลือเกินเนี่ย นี่ครับเป็นลูกเปิดจากแกเรตเบลครับ ลูกนี้ โอ้โห แย่งมงได้ไงวะเนี่ย ลูกมหัศจรรย์นะครับลูกนี้ มา อ้าว ได้เข้าคุณ โอ้โห คุณยังไม่ได้ยิงเลยเกมนี้ ไป โอ้ แย่งกัน แย่งกันเล่นครับ โอ้โห ได้ฟรีคิกเฉย โดนใบแดงไปเลยครับ โอ้โห เกิดอะไรขึ้นครับ แม่ดูฮะ แล้วโอ้โห เสียบแกเรตเบลฮะ อันนี้เดี๋ยวขอเปลี่ยนตัวยิงหน่อย อ่า หักมาขวานิดนึง ปั่นไป ลูกนี้ข้ามคานหรือเปล่า อุ้ย โอ้โห เข้ามือผู้รักษาประตู ลูกมันเบาเกินไปนะ เดินทางช้าไป จังหวะนี้ ราฮิม สุดเส้น แล้วก็เปิดตัดเข้ามา คุณเก็บได้แล้ว ยิงลูกนี้ โอ้โห แล้วมงซ้ำอีกทีนึงเรียบร้อยครับผม โอ้โห สี่ประตูต่อศูนย์ครับ นี่ครับจังหวะแรก หันแล้วยิงปัดไปชนคานครับ แล้วก็มงอีกที โห ลุกขึ้นมาไม่ทันครับ เอาละครับ สี่ประตูต่อศูนย์ ภายในครึ่งแรก เร็วจริงๆ เร็วจริงๆ ก็โหดอะครับน้องๆ ตรงนี้ โอ้โห อ่าซอนเฮอร์มินโอ้โหซอนเพิ่งเห็นนะจบเกมครึ่งแรกครับผมสี่ประตูต่อศูนย์นะฮะ
โอเคกลับมารับชมเกมการแข่งขันครึ่งเวลาหลังกันต่อนะครับผม ครึ่งแรกก็ยิงไปสี่ศูนย์แล้วโอ้โหลูกนี้ล้ำ ล้ำแน่นอนนะเตะทิ้งเลย เตะทิ้ง เตะทิ้งเลยโอ้โหลูกนี้ไม่ต้องสืบนะ วี เอ อาร์ ไม่ต้องอ่าจังหวะนี้ กุนลูกที่สอง กุน อ้าวจังหวะนี้ โอ้โหติดเซฟโอ้โหวันนี้กุนไม่ค่อยคมเท่าไหร่นะ <laughs> หรือว่าคนเล่นกากก็ไม่รู้เนี่ย อ่าแล้วครับเปิดเข้ามาเควินเดอะบอยโอ้โหลูกนี้จักรยานอากาศครับผมอ่าเป็นลูกที่สวยสดงดงามมาเลยทีเดียว เควินเดอะบอยครับยิงลูกนี้ ถือว่าเหนือชั้นนะครับผมเหนือชั้น เอาละครับห้าประตูต่อศูนย์แล้วโอ้โหโดนยับเลยครับเกมนี้ทางด้านสเปอร์ ตรงนี้ใช้ความเร็วของเนย์มาร์หลุดอีกแล้วครับผมโอ้โหตรงนี้จะใจดีให้คุณหรือเปล่า แล้วก็กุนก็ยิงลูกที่สองของตัวเองครับผมเป็นประตูที่หกของทีมด้วยนะครับ ลูกนี้ ดูครับบอกว่าอยากให้กุนแฮตทริกบ้างครับก็เลยส่งให้แล้วก็ยิงไม่พลาดเลยครับจะจ่อ มีการเปลี่ยนตัวนะครับเอาราฮิมสเตอร์ลิงออกส่งมาเน่ลงมาแทน เอาละครับผม จังหวะนี้แฮร์รี่เคนลากจีขึ้นมาคนเดียวครับก็ไม่ผ่านแล้วครับผม เอาละครับส่งต่อให้กุนหืมกุนโดนเบียด จังหวะนี้ซอน ซอนนี่หายไปจากเกมตั้งแต่ครึ่งแรกแล้วนะ จังหวะนี้เออ ยาวๆไปเพื่อนไม่ล้ำไม่ล้ำ หืมแต่ก็ยังผ่านกองหลังไปไม่ได้เดี๋ยว อ่าจังหวะนี้ เนมาเนมา กุนกุนกุน ส่งต่อให้แกเรเบลหาเข้าซ้ายหาเข้าซ้ายแล้วก็ขอปั้นหน่อยแล้วกันโอ้โหลูกนี้นึกว่าเข้า ดูครับว่าห่างมากแค่ไหน ก็ห่างพอสมควรอยู่นะ เปิดมาจังหวะนี้มอง โลโล หาแฮตทริกให้กับตัวเอง แฮตทริกให้กับตัวเองเรียบร้อยครับผมโอ้โหเจ็ดประตูต่อศูนย์เนี่ยเป็นแฮตทริกของกุนอาเกโร่โหวันนี้กองหน้า แฮตทริกไปสองตัวแล้วครับผมอ่า ครับเข้าสู่นาทีที่แปดสิบมีการกระตุกเล็กน้อยถึงปานกลาง เอาละ จังหวะนี้ยังไง โอ้ยหมดเวลาแล้วนะทุกคน โหต่อบอลดีครับช่วงท้ายเกม แต่ไม่น่าจะทันแล้วโดนไปเจ็ดลูก โอ้โห เอาเราแทงมาจังหวะนี้คืนไปครับผมทดเวลาสี่นาทีครับผมสำหรับครึ่งเวลาหลัง ใช้ความเร็ว อ่า คืนไป คืนไปเควินเดอะบอย เดอะบอยขอยิงหน่อยแล้วกันโอ้โหก็ไม่ผ่านครับ อ่า
ตัวนี้เปิดยาวขึ้นหน้ามาก็จบเกมการแข่งขันนะครับผมก็เป็นทางด้าน ลิเวอร์พูลนะครับผมเอาชนะทางด้านท็อตแนมฮอตสเปอร์ไปได้ครับ โอเคครับผม จบเกมไปเรียบร้อยนะครับผมผมจะมา พามาดูนะครับวิธีการเก็บเหรียญวิธีที่ สี่นะครับผม อ่าวิธีที่สี่ก็คือ เล่นเกมให้จบแมตช์นะครับผมเล่นเกมให้จบแมตช์อ่า เล่นเกมให้จบแมตช์นะครับเราก็จะได้ค่าแข่งนะครับผม ตัวนี้คือค่าแข่งนะครับผม ค่าแข่งผมจะได้ สามสิบหก เหรียญนะครับผม ถ้าชนะนะ win match นะครับผม ชนะเท่านั้นนะครับ ถึงจะได้ เหรียญนี้นะครับผม สามสิบหก เหรียญนะ แล้วก็ ค่ายิงประตูนะครับผม ผมยิงไปเจ็ดลูกนะครับผม ยิงไปเจ็ดลูก ผมจะได้ สี่สิบสอง เหรียญนะครับผม อ่า สี่สิบสอง เหรียญนะครับ ถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับผม อ่า แล้วก็ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายนะครับผม ตัวนี้ก็คือโบนัสนะผม โบนัสแมตช์นะ อ่า โบนัสแมตช์ แต่ตัวนี้ผมอ่านไม่ออกนะ ตัวนี้ก็ น่าจะเป็นส่วนต่างนะครับผม แล้วก็ถ้าเราเล่นเป็นฝ่ายเหย้านะครับผม เล่นเป็นฝ่ายเหย้าก็คิดว่าเล่นเป็นเจ้าบ้านนะ ตัวนี้สเปอร์เป็นเจ้าบ้านนะ แต่ถ้าเราเล่นเป็นฝ่ายเหย้านะครับ หรือว่าเล่นในบ้านนะ มันจะมีค่าสนามให้เราอีกนะครับผม ค่าสนามเดี๋ยวผมจะพาออกไปดูนะว่าดูยังไงนะครับ ว่าเราเล่นในบ้านเราจะได้ค่าสนามเท่าไหร่นะครับผม โอเค นี่ก็คือวิธีที่สี่นะครับผม แล้วก็ส่วนวิธีสุดท้ายครับ วิธีที่ห้านะครับผม อ่า วิธีที่ห้า อ่า เดี๋ยวผมลืมนะครับผม วิธีก็ที่ห้าก็คือนี่ครับผม สังเกตนะครับ ที่เขียนว่าโบนัสนะครับผม นี่คือวิธีที่ห้านะครับ ก็คือการดูวิดีโอนะครับ เพื่อได้รับโบนัสนะครับผม อ่า โบนัสตรงนี้นะครับ มันจะคำนวณมาจากตรงนี้นะครับผม เมื่อเราเล่นเสร็จนะครับ เราได้เหรียญเท่าไหร่นะครับผม เราจะได้โบนัสการดูโฆษณาเท่านั้นนะครับ สมมุติว่าตัวนี้นะครับผมไม่ต้องสมมุตินะ ผมเล่นได้ เก้าสิบเจ็ด เหรียญนะครับ แมตช์นี้นะ แล้วผมไปดู เอ่อ โฆษณานะครับ ผมก็จะได้เพิ่ม เจ็ด เหรียญนะ ตรงนี้นะฮะ โห ถือว่าได้เยอะนะครับผม บวกกันนะ เดี๋ยวผมจะมาบวกสดๆเลยนะครับ ผมก็ไม่เก่งเลขเท่าไหร่ อ่า เก้าสิบเจ็ด นะครับผม บวก เก้าสิบเจ็ด นะ <laughs> ถึงจุดนี้แล้วเหรอ อ่า เดี๋ยวเดี๋ยว อ่า เก้าสิบเจ็ด นะครับผม อ่า สมมุตินี่คือ ไลน์แมทของเรานะครับผม ไลน์แมทของเรานะ ไลน์แมท แล้วก็เราดูโฆษณาบวกไว้ด้วยนะ อ่า ดูโฆษณา ดูโฆษณาครับ บวกไปอีก เก้าสิบเจ็ด นะครับผม อ่า เดี๋ยวเราจะบวกกันนะครับผม เจ็ดบวกเจ็ดครับผม เจ็ด สอง สิบสี่ นะครับผม แล้วก็ใส่สี่นะครับผม ใส่สี่นะครับผม ทดหนึ่งนะครับผม อ่า ทดหนึ่งตัวนี้ก็เป็นสิบนะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นสิบเก้านะครับผม อ่า สิบเก้า เราก็จะได้ทั้งหมดนะครับผม หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ เหรียญนะครับผม นี่คือรวมโฆษณาแล้วนะครับ โอ้โห ถือว่า เยอะมากๆเลยนะครับผมนะ ถ้าเล่นทุกแมตช์นะครับผม ตัวนี้ยังไม่ได้บวกค่าสนามนะครับ เมื่อเราเล่นในบ้านนะ อ่า ตัวนี้เล่นในบ้าน อ่า เราต้อง เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะว่าเล่นในบ้านว่าค่าสนามเท่าไหร่นะครับผม โอเค ตรงนี้ก็ตามนี้นะครับผม <laughs> นี่คือ ห้า วิธีนะครับในการหาเหรียญใน Dream League นะครับผม โอเค ไปออกไปกันก่อนนะครับผม เดี๋ยวผมจะพามาดูฮะ อ่ะ วิธีดูนะครับ ก็กดเข้าไปที่สนามได้เลยนะครับผม วิธีอ่าเข้ามาแล้วฮะ อ่าแล้วก็กดเข้าไปที่สนามเลยนะครับผม จากนั้นกดที่สนามของเรา โอเค ตรงนี้นะครับผมสังเกตนะครับผมอ่าตรงนี้เลยนะครับผม นี่มันจะเขียนคำว่าโบนัสอยู่นะครับผมโบนัสอ่าตรงนี้นะครับผมโบนัสนี่ ตัวนี้ถ้าผมเล่นในบ้านนะครับผมผมจะได้ห้าสิบสองเหรียญนะครับผมโอ้โห ตัวนี้ก็ขึ้นอยู่กับจำนวนแบบ จำนวนสนามด้วยนะครับว่าสนามเราเล็กหรือใหญ่นะครับอ่ะสมมุติว่าผมใช้สนาม เจ็ดหมื่น นะ อ่านี่ครับผม โบนัสของเราก็จะได้ สี่สิบ นะครับผมอ่าตรงนี้นะครับผม นี่คือโบนัสถ้า เออ ถ้าผมแบบ ใช้สนามเจ็ด เจ็ดหมื่น นะครับผมนะ ตัวนี้ถ้าผมใช้สนาม เจ็ดหมื่น เมื่อเล่นในบ้านผมจะได้ สี่สิบ เหรียญนะครับ แต่ปัจจุบันนะครับผมสนามปัจจุบันผมอยู่ที่ ห้าสิบสอง เหรียญนะครับผมตรงนี้ โอเคครับผม นี่คือวิธีนะครับผม ห้า วิธีนะครับในการหาเหรียญในเกม Dream League สองพันยี่สิบเอ็ด ล่าสุดนะครับผม เน้นย้ำนะครับว่าล่าสุดนะครับผม เพราะว่า ผมทำคลิปใหม่นะ <laughs> โอเคก็จะคล้ายๆเดิมนะครับผม ใครที่แบบติดตามผมแรกๆก็ น่าจะรู้แล้วนะครับผมนะ ใครที่มาใหม่ก็ดูคลิปนี้ให้จบนะครับ ก็จะมีเหรียญไปเก็บกันนะครับผม โอเคครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมก็ฝากทุกคนนะครับ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปสนุกๆแบบนี้ต่อไปนะครับ คลิปหน้าจะเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไรนะครับ ก็อย่าลืมติดตามชมกันด้วย สำหรับคลิปนี้กับผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ